ตอนที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเก้า เสียงคำรามพันดังก้องไปทั่วท้องฟ้า ในขณะที่ราชาโกลาหลได้ก่อกายหยาบขึ้นมาอีกครั้ง พร้อมกับจ้องมองออกไปทางหลินเทียน ด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยจิตสังหาร ในเวลาเพียงชั่วพริบตา ทั้งเมืองหลวง ยกเว้นพระราชวังโกลาหลที่ได้รับการปกป้องจากข่ายอาคมพิเศษ จึงทำให้มันไม่ได้ถูกลบหายไป เช่นเดียวกับเมือง ซึ่งรวมไปถึงสิ่งก่อสร้างและผู้คน เป็นไปได้ยังไง ยังมีชีวิตรอดอยู่งั้นหรือ ในสถานที่ไกลออกไป จระเข้เบญจธาตุได้แต่จ้องมองออกไปด้วยความรู้สึกตกตะลึง จักรพรรดิเทพผู้ทรงพลังได้ระเบิดตัวเองต่อหน้าราชาโกลาหล แต่อีกฝ่ายกลับยังสามารถรอดมาได้ นั่นจึงสามารถบอกได้ว่าเรื่องนี้มันค่อนข้างที่จะน่ากลัวเล็กน้อย หลินเทียนเองก็รู้สึกประหลาดใจเช่นเดียวกัน แต่มันก็เป็นเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เพราะถึงอย่างไรเขาก็รู้ดีกว่าจระเข้เบญจธาตุว่าราชาโกลาหลนั้นน่าสะพรึงกลัวเพียงใด เพราะตอนที่อีกฝ่ายระเบิดตัวเอง ตอนที่อยู่ในเส้นทางแห่งการกลับชาติมาเกิด ก็ยังสามารถรอดออกมาได้ โดยวิธีการพิเศษบางอย่าง ถึงแม้จะยังมีชีวิตอยู่ แต่สุดท้ายก็ต้องจบลงด้วยการต่อสู้ เขาได้หลีตาลงพร้อมกับกล่าวขึ้น ก่อนจะก้าวเดินออกไปสองสามก้าว พร้อมกับสังเวยหมัดจักรพรรดิโกลาหล และต่อยออกไปอย่างรุนแรง บุ้ม เสียงระเบิดดังขึ้น ถึงขั้นทำให้ทั่วทั้งโลกเกิดการสั่นไหว ชั่ววินาทีต่อมา หมัดของเขาได้ปะทะเข้าใส่ใบหน้าของราชาโกลาหล พร้อมกับส่งอีกฝ่ายปลิวกระเด็นออกไปไกล พร้อมกับเลือดที่สาดกระจายไปทั่วพื้นที่ ในสถานที่ห่างออกไป จระเข้เบญจธาตุและเสือไต้สู่ก็ได้แต่ยืนตกตะลึงค้าง นี่สามารถกำราบราชาโกลาหลด้วยพลังของตัวเองได้อย่างนั้นหรือ จระเข้เบญจธาตุได้แต่จ้องมองออกไปทางหลินเทียน แต่ชั่วขณะต่อมา เมื่อเสี่ยวไต้ซูกำลังก้าวเดินเข้าสู่เมืองหลวง ก็ได้ส่งจิตสัมผัสกวาดไปทั่วทั้งเมืองที่พังทลาย ก่อนที่มันจะสัมผัสเข้ากับตัวของราชาโกลาหล พร้อมกับความรู้สึกประหลาดใจที่ปรากฏขึ้น แม้พวกเขาจะรู้ว่าราชาโกลาหลสามารถรอดชีวิตมาได้ แต่อีกฝ่ายกลับได้รับบาดเจ็บสาหัส ซึ่งการสูญเสียนี้ไม่อาจจินตนาการได้ และทำให้ตัวตนอันยิ่งใหญ่อย่างเขาล่วงหล่นลงจนเทียบได้กับตัวตนกึ่งเทพสวรรค์เท่านั้น และสำหรับหลินเทียนในเวลานี้ เขาที่อยู่ในเขตแดนกึ่งเทพสวรรค์ แถมยังเป็นผู้ถือครองกายสังสารวัฏที่ทรงพลังที่สุด ซึ่งหากเทียบกันแล้ว เขาไม่ได้อ่อนแอกว่าราชาโกลาหลในตอนนี้เลยแม้แต่น้อย ซึ่งมันก็เป็นเรื่องง่ายมาก ที่เขาจะสามารถเอาชนะอีกฝ่ายได้โดยหมัดเพียงหมัดเดียว ในขณะที่ราชาโกลาหลถูกส่งปลิวออกไป แต่อีกฝ่ายกลับลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว พร้อมกับจ้องมองออกไปทางหลินเทียน ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้น เขาเป็นถึงตัวตนจักรพรรดิเทพขั้นปลาย และมีชีวิตอยู่มาไม่รู้นานเท่าไหร่ แต่ตอนนี้กลับเสียท่าให้ผู้บ่มเพาะในยุคปัจจุบัน ที่มีระดับการบ่มเพาะอยู่เพียงแค่เขตแดนกึ่งเทพสวรรค์เท่านั้น ซึ่งเขาเป็นถึงตัวตนระดับจักรพรรดิเทพขั้นปลาย แต่กลับถูกผู้บ่มเพาะที่อยู่ในเขตแดนกึ่งเทพสวรรค์ต่อยหน้าเขาอย่างจัง หากเจ้ายังคงจ้องมองข้าภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ข้าคงจะต้องสั่งสอนเจ้าสักเล็กน้อยหลินเทียนได้กล่าวออกไปอย่างเย้ยหยันก่อนจะก้าวเดินเข้าหาอีกฝ่ายหนึ่งก้าว บุ่ม มิติโดยรอบเกิดการสั่นไหวก่อนที่มันจะถูกบดขยี้พร้อมกับหมัดจักรพรรดิโกลาหลที่ถูกส่งออกไปอีกครั้งซึ่งภายใต้สถานการณ์นี้มันก็ทำให้ราชาโกลาหลพลันรู้สึกโกรธจัดเป็นอย่างมากก่อนที่เขาจะสังเวยเขตแดนราชันออกมาพร้อมกับคลื่นพลังโกลาหลที่โอบล้อมรอบกายของอีกฝ่าย เขตแดนราชัน เมื่อเขตแดนราชันนี้ปรากฏขึ้นมิติโดยรอบก็ถึงกับเกิดการสั่นไหวพร้อมกับคลื่นพลังโกลาหลขนาดใหญ่ที่โอบล้อมรอบหลินเทียนหลินเทียนได้ยิ้มออกไปด้วยท่าทีเย้ยหยันโดยที่เขาไม่หลบเลี่ยงการโจมตีนี้เลยแม้แต่น้อยก่อนจะจมลงสู่สายธารแห่งความโกลาหล ก่อนจะก้าวไปปรากฏตรงหน้าของราชาโกลาหลในพริบตา พร้อมกันนั้นมันก็ถึงขั้นทำให้ราชาโกลาหลได้แต่สั่นสะท้านไปในทันที นี่เจ้า บุ้ม เสียงคำรามพลันดังขึ้นพร้อมกับมังกรและนกฟีนิกซ์ที่พุ่งออกจากหมัดของหลินเทียนปะทะเข้าใส่ใบหน้าของราชาโกลาหลอีกครั้ง ก่อนจะมีเสียงแตกหักพลันดังขึ้นพร้อมกับเลือดที่ไหลออกมาจากมุมปากของราชาโกลาหลในขณะที่อีกฝ่ายถูกส่งปลิวออกไปไกลอีกครั้ง นี่เจ้าทำได้ยังไง ก่อนที่อีกฝ่ายจะสามารถรักษาสมดุลร่างกายให้กลับมายืนได้อีกครั้งพร้อมกับอดที่จะทำออกไปไม่ได้เพราะภายใต้ระดับการบ่มเพาะเดียวกัน เขาแทบจะไม่สามารถทำอะไรหลินเทียนได้เลย ในขณะที่หลินเทียนยังคงแสดงท่าทีเย้ยหยันโดยไม่กล่าวอะไรอีกก่อนจะส่งหมัดจักรพรรดิโกลาหลโจมตีเข้าใส่อีกฝ่ายอีกครั้ง เดิมทีหากราชาโกลาหลยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์แม้เขาจะเป็นผู้ถือครองกายราชันที่ทรงพลังที่สุดจนสามารถกำราบกายราชันได้ทั้งหมดแต่ก็ยังคงไม่ใช่คู่ต่อสู้ของอีกฝ่ายเพราะระดับการบ่มเพาะนั้นมันห่างชั้นกันเกินไปแต่ตอนนี้ราชาโกลาหลได้รับบาดเจ็บครั้งใหญ่ซึ่งทำให้ความแข็งแกร่งของเขาถูกลดลงจนเหลือเพียงแค่เขตแดนกึ่งเทพสวรรค์นั่นจึงทำให้อีกฝ่ายในตอนนี้ไม่อยู่ในสายตาของหลินเทียนเลยแม้แต่น้อยและด้วยการโจมตีนี้ก็ถึงขั้นทำให้มิติโดยรอบเกิดการสั่นไหว ก่อนที่พวกมันทั้งหมดจะพังทลายลง ไม่ต้องสงสัยเลยว่าราชาโกลาหลจะต้องพบเจอกับปัญหาอีกครั้งหลังจากที่ปะทะเข้ากับหมัดจักรพรรดิโกลาหลนี้อย่างจัง เลือดยังคงสาดกระจายออกไปโดยรอบในขณะที่หลินเทียนยังคงก้าวเดินต่อไปข้างหน้าซึ่งในเวลาเดียวกันนี้เองคลื่นพลังอันแข็งแกร่งได้ปรากฏขึ้นก่อนจะพุ่งเข้ามาใกล้ณที่แห่งนี้กลิ่นอายนี้มันระดับราชาเทพก่อนจะทำให้สีหน้าของจระเข้เบญจธาตุพลันเปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน หลินเทียนได้หันมองออกไปยังคลื่นพลังที่พุ่งเข้ามาจากระยะไกลซึ่งมีอย่างน้อยเป็นร้อยสายซึ่งเขาสามารถรับรู้ได้ในทันทีว่าคลื่นพลังเหล่านี้ล้วนแต่เป็นตัวตนที่แข็งแกร่งของผู้บ่มเพาะตระกูลเคออสเพราะการที่อีกฝ่ายต่างก็มายังที่แห่งนี้นั่นก็เป็นเพราะเขาได้ทำการระเบิดตัวตนระดับจักรพรรดิเทพซึ่งเป็นผู้พิทักษ์ของพวกเขาณใจกลางเมืองหลวงของดินแดนแห่งนี้นั่นจึงทำให้พวกเขาต่างก็รีบมายังที่แห่งนี้ในทันที ในบรรดาคลื่นพลังแข็งแกร่งนับร้อยเหล่านั้น เขาสัมผัสได้ว่ากลิ่นอายอย่างน้อยกว่าหนึ่งโหล อยู่ในระดับราชาเทพ และคนอื่นๆก็ลดหลั่นลงมา แต่เมื่อพลังเหล่านี้รวมตัวกันขึ้น มันก็ถือว่าน่ากลัวเลยทีเดียว แต่อย่างไรก็ตาม สีหน้าของเขากลับไม่ได้เปลี่ยนไปเลยแม้แต่น้อย ก่อนที่เขาจะโบกมือ และดึงเอาศพจักรพรรดิเทพออกมาจากเจดีย์ราชันอมตะ ซึ่งพวกเขาเป็นสองในสี่ผู้พิทักษ์ที่ได้เข้าสู่เส้นทางแห่งการกลับชาติมาเกิด พวกเจ้าส่งจิตวิญญาณเข้ามาควบคุมร่างนี้ และจัดการผู้บ่มเพาะตระกูลเคออสให้มากที่สุด หากพวกเขายังคงบุกเข้ามา เขาได้กล่าวกับจระเข้เบญจธาตุและเสี่ยวไท่ซู นั่นจึงทำให้ดวงตาของจระเข้เบญจธาตุพลันเป็นประกายขึ้นมาทันที เจ้าไม่ต้องกังวล เดี๋ยวข้าจัดการเอง ร่างของตัวตนระดับจักรพรรดิเทพ ถือเป็นอาวุธที่ทรงพลังอย่างแน่นอน ซึ่งความแข็งแกร่งของกายหยาบอีกฝ่ายนั้น สามารถทำลายทุกคนได้ที่อยู่ภายใต้เขตแดนจักรพรรดิเทพ ก่อนที่มันและเสือไท่สู่จะเข้าควบคุมร่างของจักรพรรดิเทพด้วยจิตวิญญาณของตน ไม่ว่าพวกมันจะเป็นใคร สังหารให้หมด ในตอนนั้นพวกเขาไม่ลังเลที่จะส่งจิตวิญญาณของตนเข้าสู่ร่างของจักรพรรดิเทพในทันที หลังจากที่เข้าไปและทำการปรับสมดุลอยู่ชั่วครู่ มันก็อดที่จะพุ่งออกไป พร้อมกับมิติที่พังทลายลง นี่มันแข็งแกร่งจริงๆ น้ำเสียงของจระเข้เบญจธาตุดังออกมาด้วยความตื่นเต้น ในอีกด้านหนึ่ง จิตวิญญาณของเสี่ยวไท่สู่ที่จมลงสู่ร่างของจักรพรรดิเทพ ก็ค่อยๆปรับตัว ก่อนที่มันจะยกฝ่ามือตบออกไปแบบสุ่มๆ แต่ถึงกระนั้นมันก็ทำให้มิติโดยรอบพังทลายลงในทันที ในระหว่างที่พวกเจ้าลงมือ ข้าจะเก็บร่างของพวกเจ้าไว้ก่อน หลินเทียนได้นำร่างของจระเข้เบญจธาตุและเสี่ยวไท่สู่เข้าไปในเจดีย์ราชันอมตะ และทันใดนั้นสายตาของเขาก็ได้จ้องมองออกไปทางราชาโกลาหลอีกครั้ง ซึ่งเขาไม่ลังเลเลยที่จะเหวี่ยงหมัดจักรพรรดิโกลาหลเพื่อสังหารอีกฝ่ายโดยตรง ซึ่งในเวลาเดียวกันนั้น จากสถานที่ไกลออกไปคลื่นพลังมากกว่าร้อยก็พุ่งเข้ามาใกล้ในทันที ซึ่งพวกเขาล้วนแต่เป็นชายที่แข็งแกร่งกว่าร้อยคนของตระกูลเคออส ซึ่งสิบกว่าคนในนั้นอยู่ในเขตแดนราชาเทพขั้นปลาย ส่วนที่เหลือก็อยู่ในขั้นกลางและขั้นต้น นี่มันอะไรกัน เมื่อพวกเขามาถึงสถานที่แห่งนี้ สมาชิกที่ทรงพลังคนอื่นๆกว่าร้อยคน ก็ถึงกับมีสีหน้าเปลี่ยนไป เพราะเมืองหลวงแห่งความโกลาหลได้ถูกลบหายไปอย่างสิ้นเชิง และในเวลาเดียวกัน พวกเขายังพบเห็นเหตุการณ์ที่น่าตกตะลึง เพราะมนุษย์ที่อยู่ในเขตแดนกึ่งเทพสวรรค์กลับกำลังชกเข้าใส่ใบหน้าของราชาพวกเขา